จังหวัดเลยจัดกิจกรรม 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวราพรเสริมภักดีกุล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจากจังหวัดเลย พร้อมด้วยคณะกรรมการ ชมรมแม่บ้านมหาดไทย แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ร่วมด้วยท่านพัฒนาการจังหวัด วันนี้เรามาออกพื้นที่ที่ วัด มัชฌิมาราม ตำบลผาอินแปงนะคะ เพื่อที่จะมา kick off โครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระพี่นางนะคะ เราก็มีการมอบไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือให้กับผู้นำชุมชน เสร็จแล้ว วันนี้เราก็ยังได้มีร่วมด้วยช่วยกันทำเป็นเส้นทางโครงการนี้ทางนี้มีผลผู้คนรักกันจำนวนที่เราปลูก 50 ต้นนะคะ แล้วก็ระยะทางประมาณ 100 เมตร แต่ถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันใส่ใจ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันรดน้ำต้นไม้ก็จะทำให้ผักที่เราปลูกตามเส้นทางนี้ก็จะเจริญเติบโต จะออกดอกออกผลก็จะทำให้เกิดความรักความสามัคคีแล้วไม่แน่นะคะ พอเอาต้นไม้มันโตเรามาเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือ ก็จะทำให้ เส้นนี้เป็นเส้นที่มีเสน่ห์ผู้คนมาทำบุญแล้วก็เก็บเกี่ยวเพื่อนำ พืชผักไปประกอบอาหารถวายวัดถวายพระคุณเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นโครงการดีๆ ก็ต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะ แล้วเราก็จะมีการขยายไปทุกอำเภอนะคะ โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทย แล้วก็ท่านพนักงานจังหวัด แล้วก็ทุกภาคส่วน เรามาร่วมด้วยช่วยกัน คนที่สามารถปลูกต้นไม้ได้วันละ1ต้น ก็จะเกิดลดภาวะโลกร้อนได้ แต่เราก็อยากฝากว่าถ้าทุกคนในชุมชนไม่ว่าจะ 14 อำเภอในจังหวัดเลย ทุกคนปลูกต้นไม้คนละ1ต้นจะเท่ากับจำนวนประชากร 640,000 อันนี้ก็จะทำให้เกิดความรักความสามัคคี เราก็ควรเริ่มต้นจากตัวเราเอง ครอบครัวชุมชนสังคม ก็จะทำให้ในจังหวัดเลยเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ